สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็ผ่านมติการประชุมเรียบร้อยตกลงคือเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 0.75% แบบนี้ แล้วทองเนี่ยที่เคลื่อนที่บริเวณ 1,830 ต้นๆเนี่ยก๊อฟตกลงมันขึ้นได้ไหม ถ้าพี่จะซื้อตอนนี้เลยเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นได้แค่ไหน หรือพี่ควรจะรอก่อน เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วนะครับผมในตอนนี้ เมื่อวานน่ะสมาคมมีการปรับราคาเปิดตลาดตอน 9:26 นะครับ สมาคมค้าทองประกาศขายทองคำแท่ง 965 30,200 ครับ รับซื้อคืน 30,100 ครับ ใช้ราคาปิดตอนบ่าย 3 โมงนะครับ ปรับขึ้นมา 50 บาทครับ 30,250 แล้วรับซื้อคืน 30,150 เช้านี้ 9:28 ตอนนี้นี่เท่าไหร่นะ 10 โมง 10 โมงจะ 15 แล้วนะครับตอนนี้ ขายออก 30,300 ครับ รับซื้อคืน 30,200 บาทสำหรับเช้านี้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการปรับราคาใดทั้งสิ้นนะครับ ราคาทองเคลื่อนที่กรอบแคบมากครับเช้านี้ ทองรูปพรรณเมื่อวานขายออก 30,700 รับซื้อคืน 29,562 บาทสำหรับทองรูปพรรณนะครับ เช้านี้ปรับอยู่ที่ 30,800 บาทครับ ปรับขึ้นมา 100 จากราคาเปิดเมื่อวานนะครับ และรับซื้อคืน 29,652 บาทครับ Gold Spot เมื่อวานนี่ 1,817.5 เนี่ยเป็นราคาเปิดเมื่อช่วง 9:26 นาทีหรือ 9:30 เมื่อวานนะครับ หลังจากที่พักลงไปถึง 1,807 1,808 ประมาณเนี้ยนะครับ เมื่อเช้าเมื่อวานนะฮะ แล้วนี่เป็นราคาปิดตอนบ่าย 3 โมง 1,820 ครับ เมื่อคืนขึ้นไปร่วม 1,840 บวกเลยนะครับ แล้วเช้านี้มาเปิดที่ 1,831 เหรียญครับผม ค่าเงินบาทเมื่อวาน 35.09 ตอนนี้ 34.97 ครับ ในเช้านี้บาทแข็งลงมาครับ เล็กน้อยครับผม คราวนี้มาดูกันนะ เมื่อคืนเห็นราคาเหวี่ยงโคมคามขนาดนั้นนะครับ แทบทั้งคืนนะครับพี่ผมบอกก่อนนะฮะสำหรับคนเทรดจะทราบอยู่แล้วนะครับ กองทุนไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย หรืออาจจะซื้อเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น หรือขายเท่าไหร่ก็ซื้อคืนเท่าเดิม ก็เลยเหมือนไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังคงทองระดับ 1,063.94 ตันนะครับ ใช้ราคาปิดที่ 1,833.65 เช้านี้ก็เล็กน้อยพี่วิ่งอยู่ในกรอบแคบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญตอนทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของ Philly Fed Manufacturing Index หรือดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะครับ ตัวเลขเดิมอ่ะ 2.6 คาดการณ์ว่าจะดีขึ้นอ่ะ 5.1 โอ้อย่างนี้คาดการณ์ลบนะครับ ภาคการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเนี่ย คาดการณ์ลบนะครับ อีกตัวหนึ่งในส่วนของถือว่าสำคัญ นั่นคือในเรื่องของ unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ตัวเลขเดิมมาคนตกงานน่ะ มาขอใช้สิทธิ์ระดับ 229,000 ราย คาดการณ์ว่าคนจะมาขอใช้สิทธิ์ลดลง คนตกงานลดลงแสดงว่าเศรษฐกิจต้องดีขึ้นถูกไหมฮะ ถ้าเศรษฐกิจ คาดการณ์ว่าจะดีขึ้น คนตกงานมาขอใช้สิทธิ์ลดลงอย่างนี้ ส่งผลลบต่อทองนะครับ ถ้าออกมาตามนี้ ในส่วนของ building permit หรือใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวเลขเดิม 1.82 million นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับ การก่อสร้างเนี่ย อยู่ที่ 1.78 million แบบนี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ Housing Start หรือการเริ่มสร้างบ้านนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวเลขเดิมมา 1.72 million ครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงระดับ 1.7 million อย่างนี้ แสดงว่าคนมีกำลังซื้อน้อยเหรอ แบบนี้ก็คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะเจอกันคืนนี้นะครับ มาดูเมื่อคืนดีกว่าเพียบนะครับ อันนี้ก๊อฟเล่าให้ฟัง ตอนทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีในส่วนของ Core Retail Sale Retail Sale หรือยอดค้าปลีก สิ่งที่เราเจอเมื่อคืนคือ 0.4% คาดการณ์ออกมาที่ 0.7 ออกมาจริงอ่ะลดลงครับระดับ 0.5% แบบนี้ส่งผลบวกเลยนะครับ ก็ทองค่อยๆไล่ขึ้น เริ่มสนุกขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วครับพี่ ในส่วน Retail Sale ตัวเลขเดิม 0.7% ดูนะครับ คาดการณ์ว่าจะลดลงมาถึง 0.1% แต่ออกมาจริงๆติดลบเลยนะ 0.3% เราจะเห็นว่าเมื่อคืนนี้ทองไม่ค่อยลงหรอกพี่ ส่วนใหญ่จะขึ้นมากกว่า จะไปลงอ่ะนู่นตอนช่วงตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งอ่ะผมก็หลับๆเลือนๆไปง่วงเหมือนกันนะครับ ของก็ไม่มีด้วย เลยไม่มีแบบ ตัวสนับสนุนที่อยากจะนั่งอยู่ด้วยเมื่อคืนนะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของ Empire State Manufacturing Index นะครับ หรือดัชนีภาคการผลิตนะครับ ตัวนี้ของเฟดสาขานิวยอร์กนะครับ ตัวเลขเดิมติดลบ 11.6 คาดการณ์ว่าจะดีขึ้นครับ ระดับ 2.4 ออกมาจริงติดลบ 1.2 แบบนี้คาดการณ์ แบบนี้ออกมาบวกทองทันทีนะครับ ตัวเลขนำเข้าหรือ Import Price เนี่ย ตัวเลขเดิม 0.4% คาดการณ์ว่าจะดีขึ้นที่ 1.1% แต่ออกมาจริงเนี่ย 0.6% เท่านั้น ส่งผลบวกเช่นกัน 3 ทุ่ม Business Inventory นะครับ หรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคธุรกิจเนี่ย ตัวนี้ตัวเลขเดิม 2.4% คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 1.2% ออกมาตามคาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองเลยครับ NAHB นะครับ Housing Market Index หรือดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยนะครับ ของ สมาคมสร้างบ้านแห่งชาติเลยนะตัวเนี้ย NAHB เนี่ย ตัวเลขเดิม 69 คาดการณ์ออกมาที่ 67 ออกมาตามคาดเลยครับ 67 บวกต่อทอง เราจะเห็นว่าทองไม่ค่อยลงอ่ะพี่เมื่อคืนนะ ส่วนใหญ่จะขึ้นอย่างเดียว แต่ตัวที่เซอร์ไพรส์ตลาดจะเป็นในช่วง 3 ทุ่มครึ่งมากกว่า ในส่วนของ Crude Oil Inventory นะครับ หรือสต็อกน้ำมันนะ ตัวเลขเดิมอ่ะ 2 million คาดการณ์ว่าโอ้โหติดลบเลยอย่างงี้ ติดลบ 2.3 million แต่ออกมาจริงเนี่ย เท่ากับตัวเลขเดิมเลยครับ เซอร์ไพรส์เลยนะ คือสต็อกอ่ะมันเพิ่มแบบนี้ส่งผลลบต่อทองนะครับ ตัวนี้ และตอน 5 ทุ่มกว่าจะมีการแถลงนะครับของธนาคารกลางยุโรป โดยคุณคริสเตียนลากาดนะครับ เมื่อวานเนี้ยของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยเขามีการประชุมฉุกเฉินด้วยครับพี่นะครับ อันนี้ก็แยกมาให้เป็นหัวข้อหัวข้อแล้วกันนะฮะ ว่ามันมีการประชุมเนื่องจากว่าตลาดพันธบัตรเนี่ย มีการถูกขายเยอะมากในส่วนของ ตลาดยุโรปนะครับพี่เนี่ยถูกเทขายอย่างหนักเลยนะครับ แล้วตอนตีหนึ่งเนี่ย เรื่องนี้เลย เฟดนะครับในส่วนของ FOMC Economic Projection เนี่ย เขาปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจครับ ลงสู่ระดับ 1.7% นะฮะจากเดิม 2.8% ในเดือนมีนาครับ อันนี้เรื่องนี้ก็ โอ้โห ตลาดเหวี่ยงมากนะพี่เมื่อคืนเนี่ยวิ่งขึ้นไป 1,840 กว่าทุบลงใหม่ลากขึ้นใหม่อย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของ FOMC Statement นะครับ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่สุดเลยในรอบ 28 ปีเนี่ย นับตั้งแต่ปี 2537 นะครับ เป็นในเรื่องนี้ อันนี้เป็นรายงานการประชุมนะครับ ตัวเซอร์ไพรส์ตลาดเลยจริงๆ คือคุณเจอโรม พาวเวลนะครับ ท่านออกมาประกาศว่าเฟดมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับ ระดับ 0.75% ครับ และเนี่ยท่านออกมาแถลงด้วยว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นอีกครั้งที่ระดับ 0.75% อีกครั้งด้วยนะ ในการประชุมรอบถัดไปในวันที่ 26 27 กรกฎาคมนะครับ ก็เมื่อคืนท่านก็ระบุว่า มันมีความเป็นไปได้ที่เฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอีกครั้งในการประชุมครั้งถัดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 0.5 ถึง 0.75% ท่านออกมาบอกแบบนี้ แล้วเขาก็คิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยระดับ ที่มันเยอะแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติด้วยนะครับ เมื่อเช้าที่ก็เช็คในส่วนของถือว่าเป็นตัวแปร นั่นคือน้ำมัน ในตลาด World Texas เนี่ยปรับลดลงมาต่ำกว่า 120 แล้วนะพี่ ตอนนี้อยู่ที่ 115 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ลดลงมาระดับ 3% เลยนะ ในส่วนของตลาดเบนซ์ก็เช่นกันนะครับ ปรับลดลงมาต่ำกว่า 120 เหรียญต่อบาร์เรลด้วย เมื่อเช้านี้ที่เขาเช็คอยู่ที่ประมาณ 118 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ลดลงมา 2.6% เลยนะครับ เพียงแต่ว่า หุ้นเมื่อคืนเนี่ย ขึ้นเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะ เราทำความเข้าใจก่อนนะ ถ้าหุ้นขึ้นระดับเปอร์เซ็นต์ดาวโจนส์เนี่ยคือบวกระดับ 200-300 จุดขึ้นแน่นอน มันจะไม่ขึ้นก็ไม่ได้หรอกพี่เพราะตัวเลขค่อนข้าง ไอ้ว่าดีก็ดีนะครับ ไอ้ตัวแย่ก็แย่นะ เพียงแต่ว่าเขาขายมาระดับ 700-800 จุดเนี่ย 2 วันรวดแบบนี้ขึ้นแค่นี้ถือว่าไม่ได้เยอะหรอกครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 ก็ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ ในส่วนของตลาด NASDAQ เนี่ยขึ้นมา 2% กว่าเลยนะครับ ก็เราจะเห็นว่าเช้านี้ก็ Bitcoin ก็ปรับขึ้นมาจากโอ้โหเกือบหลุด 20,000 นะเมื่อคืนนะครับ ขึ้นมา 21,000 22,000 นะครับ ในตอนนี้เดี๋ยวนอกเรื่อง ไปเรื่องเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีก นอกจากน้ำมันคุณ ตัวนี้ ที่เขาเช็คข่าวเมื่อเช้ามันจะเป็นในเรื่องของสหรัฐ สนับสนุนคำยืนยันของไต้หวันนะครับไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอีกแล้วนะเรื่องช่องแคบไต้หวันเนี่ยในเรื่องของการแบ่งแยกเกาะไต้หวันออกจากจีนเนี่ย ทุกคนก็ทราบว่าจีนเนี่ยเขายึดนโยบายจีนเดียวอยู่แล้วนะ คือแล้วไปยุ่งกับเรื่องของเขาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวแปร รอบถัดไปเลยนะถ้าหากว่าไปยุ่งไม่เข้าเรื่องโดยอยู่เรื่อยเนี่ยนะครับ เพราะว่า ทางสหรัฐเขาออกมา ทางฝั่งเดียวกับไต้หวันว่ายืนยันการปฏิเสธจีนเนี่ยในการอ้างอธิปไตยเหนือ เส้นทางน้ำยุทธศาสตร์ของเขานะครับอันนี้ก็ถือว่าน้องมาเล่าให้ฟังแต่ในส่วนตอนนี้ส่วนใหญ่ทุกคนจะทราบว่าไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียก็ดีหรือจะเป็นทางจีนกับไต้หวันก็ดีเนี่ย ตลาดเคลื่อนที่ไปตามไหนรู้ไหมพี่เศรษฐกิจ จบ เรื่องข่าวมีเท่านี้แหละ ตัวแปรนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นในเรื่องของ Treasury Yield ดูนี่ครับ เขาพักตัวน้อย วันนี้ไม่ได้วันนี้จะพูดให้ฟังแบบ คนไม่รู้เลยนะแบบก๊อปพี่ไม่รู้พื้นฐานอะไรเองพูดเลยเองทุกวันเนี่ยพี่ก็ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง อันนี้ทำให้ง่ายดูนะ นี่คือเส้น Horizontal Line นะครับเป็นเส้นแบนๆราบๆนี้นะครับแล้วก็วัดความสูงเดิมเนาะนี่ เขาเบรกไงพี่เนี่ยจากการที่เขาหล่นลงมาแล้วไม่หลุดเห็นไหมเราก็ตีเส้นหนึ่งเนี่ยชน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5เพียบ แสดงว่าตรงนี้แข็งเป็นแนวรับที่แข็งในเมื่อหล่นลงมาไม่หลุดเด้งกลับเด้งกลับเบรกจุดสูงเดิมส่งผลลบ ต่อทองเลยเพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ พี่เห็นแท่งแดงๆใช่ไหมครับ Treasury Yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นเนี่ยมีการปรับตัวลงปรับตัวลงอย่างนี้จะส่งผลบวกต่อสปอตทองนะครับเพียงแต่ว่าและไอ้ปรับตัวลงเนี่ยก็ มันจะหลุดจุดสูงเดิมไหมถ้าหลุดลงมา ส่งผลบวกครับพี่แต่ถ้าเกิดไม่หลุดเราวิ่งขึ้นต่อไม่ใช่แล้วนะ จะส่งผลลบเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย เขาชนวิธีการแบบนี้ก็ใช้เป็นวิธีการคิดได้เห็นไหม ความสูงเห็นไหมที่เราคุยกันว่า มันก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะมันเป็นความสูงเดิมเนี่ย ถ้าปรับตัวลงส่งผลบวกทองครับแต่ถ้าหากว่าลงได้นิดเดียวเนี่ยแบบนี้ทั้งชุดเนี่ยพี่เห็นไหมเขาพักตัวลงได้นิดเดียวแล้วปรับตัวขึ้นต่อลบลบเลยนะกลับมาดู อันนี้ก็เป็นการวัดแบบง่ายๆอันนี้จะเป็นบอนด์ครับหรือพันธบัตรสหรัฐ ไม่หลุดรับพี่เห็นไหมเราก็ตีเส้น horizontal line เนี่ย จุดต่ำเดิมเนี่ยที่เขาวงไว้เนี่ย ไม่หลุดเด้ง ไม่หลุดเด้งหลุดไหลพรืดเลยฉะนั้นแนวรับตรงนี้สำคัญ เห็นไหมครับ ปรับตัวขึ้นน่ะอย่างเงี้ยบวกต่อ spot ทองนะครับ เพียงแต่ว่าตอนที่เขาหลุดลงมาพี่เห็นไหมเนี่ยเราตีเส้น horizontal line เส้นแรกด้านบนไม่ผ่านความสูงเดิม ชนแล้วชนอีกล่วง ชนชนหลุดไม่หลุดไม่รู้นี่ถ้าหลุดจะอาการแบบนี้ ไม่หลุดยื้อแล้วเด้งกลับก็จะมีโซนนี้นะครับ แต่ว่าเขาเลือกลงไงพี่พอลงมันก็ส่งผลลบต่อทอง เพียงแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ที่เขาเด้งมาเนี่ย เด้งได้ขึ้นไปถึงหรือเปล่า อันนี้เป็นปัจจัยที่ต้องดูนะ เพราะถ้าหากว่าเด้งไม่ถึงโอกาสปรับตัวลงก็จะมีทันที ปรับตัวขึ้นตอนนี้ส่งผลบวกต่อทองครับ นี่เป็นวิธีการวัดวิธีการดูด้วยตัวของพี่ๆเองแบบง่ายๆเนาะไปต่อ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Dollar Index ครับ วันนี้ วัดระดับ Fibonacci แบบ X10 ไม่มานับ wave ให้นะ ถ้าใครจะดูไปดูของเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนนะครับ ใช้ในกรณีศึกษาได้นะครับ ถ้าใครต้องการจะเรียนรู้นะครับ พี่ซื้อหนังสือมาอ่านแล้วน้องก๊อฟโอ้โหเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่รู้เรื่องเลยอ่ะงั้นก็พูดให้ฟังแบบง่ายๆแบบนี้ ลาก 100 นะครับ ลงมาฟึบวิ่งขึ้นเกินความสูงเดิม เนี่ย ระดับฟิโบนัชชี 112.8% นะครับ ที่ 105.52 ชนไม่ขาดไม่เกินวิ่งลงแท่งเดียวโบ๊ะ แท่งละ 4 ชั่วโมงนะครับ ชุดนี้ ถ้าปรับตัวลงแบบนี้นะครับ เรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่าบวกต่อทองทันที เพียงแต่ว่าเขามายื้อบริเวณแนวรับ 104 ตอนนี้อยู่ 67 นะครับ ถ้าหากว่าหล่นลงมาถึง 104.61 ถึง 104.24 ถ้าถึงโซนนี้ แล้วหลุดต่ำกว่านะ ทองนี่วิ่งขึ้นหูดับตับไหม้เลยนะพี่ผมบอกก่อน ก๊อฟแล้วถ้าแถวนี้เขารับอยู่ละน้อง แล้วเนี่ยถ้าน้ำมันเด้งขึ้นล่ะ เขาจะส่งผลลบต่อทองทันทีเลยครับพี่ มันดูกันแบบนี้ นี่คือ Dollar Index นะครับ อันนี้เป็นค่าเงินบาท วัดฟิโบนัชชีแบบ X10 ฟึบฟึบฟึบเนี่ยวิ่งขึ้นมาเป็น Impulsive เลย ตอนนี้อยู่ที่ 34.94 ครับ ฉะนั้น ก็ไม่ผ่านเนี่ยนะ 34.97 เนี่ยไป 35 นิดหน่อย ไปไม่ถึงแนวต้านสำคัญระดับ 35.20 นะครับ เริ่มมีการพักแต่ว่าไม่หลุด 34.74 ซึ่งถือเป็นแนวต้านเดิมไงเห็นไหม ไม่หลุดกระเด้ง ก็ต้องดูว่าตรงเนี้ย ถ้าขึ้นมันจะมีแนวต้านอยู่ไม่เยอะหรอกพี่เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ 34.97 ใช่ไหม แนวต้านน่ะ ส่วนตัวก็มองว่าถ้ายังขึ้นได้ก็ 35 บาท ก็ยังถือว่าได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเขาหลุดต่ำกว่า 34.74 เขาจะมีกรอบแนวรับแบบที่แข็งๆเลยคือ 34 บาทถ้วน มีแค่นั้นเลยพี่ ถ้าไม่หลุดเดี๋ยวก็เด้ง ก็น่าจะเด้งอยู่ในกรอบแบบนี้แหละ 34 35 นะครับ ยกเว้นเบรก 35.20 นู่นแถวนี้เลย 35.95 ขึ้นไปเลย แต่ถ้าหากว่าแม้แต่แถวนี้ผ่านไม่ได้ ก็ให้ระวังบาทแข็งเอาไว้ด้วยเท่านั้นแหละครับ อันนี้เป็นในมุมมองของค่าเงินบาทนะครับ คราวนี้ทองคำแท่ง วันนี้ก็ตั้งใจพูดสำหรับพี่ๆที่เล่นสั้นเลย เพราะเมื่อวานนะร้านทองเนี่ย โอ้โทรหาก๊อฟหลายเจ้าเลย น้องก๊อฟขาวันนี้สุดมันเลย พี่ซื้อขายขายไม่รู้กี่เที่ยวต่อกี่เที่ยว วันนี้ทำให้สั้น เผื่อว่าจะเล่นได้ ประกอบการตัดสินใจดีกว่าอย่างนี้ อันนี้เป็นกราฟทองคำแท่ง time frame 1 ชั่วโมงเลยนะก็วัดความสูงของชุดนี้นะครับดูก่อนนะ เราก็จะมานับ wave ก่อนว่าไอ้ที่มันลงมาเนี่ยเป็น x ลงมา 1 เด้ง 2 เห็นไหม เวลาที่หล่นลงมาเขาเด้งมันจะเด้งน้อยพี่ ลงฟืบเป็น 3 ขึ้นเป็น 4 ขึ้นได้น้อยเหมือนกัน วิ่งลง 5 แต่ว่ามันเป็นของชุดเล็กเท่านั้นไงครับ เป็น impulsive wave วิธีการนับเราจะนับกันแบบนี้ พี่จะไปนับแบบสั้นนับแบบยาวแบบใหญ่วิธีการเหมือนกัน คราวนี้พอเขาหล่นลงมาเป็น impulse ใช่ไหมเวลาที่ขึ้นมันจะขึ้นเป็น collective wave มันจะขึ้นเป็น A ลงมา B ขึ้น C 1 ชุด เริ่มเคลื่อนที่อยู่ในกรอบก็ส่วนตัวก็มองว่าน่าจะเป็น double zigzag คือก็จะวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ในลูปแบบเดียวกันพอเราเริ่มนับได้แบบนี้ก๊อฟก็ทำการวัดแบบ recheck อะพี่ไหนเช็คซิขึ้นได้เท่าไหร่ เราก็วัด 100 ข้างบนใช่ไหม0ข้างล่าง วิ่งขึ้นมาระดับครึ่งทาง 50% ระดับ 34,440 วิ่งลงเด้งขึ้นเมื่อคืนก็ test แถวนี้ก็วิ่งลงมาใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ 30,320 ครับ โอ้ยเนี่ยพอดีเลยนะ เนี่ย แถวเนี้ยนี่ส่วนตัวนะพี่ ส่วนตัวก็มองว่าตรงนี้เป็นต้าน 30,320 เนี่ย ดูเหมือนจะให้เยอะนะ ที่ให้เยอะในแบบเนี้ยเขาอธิบายแบบนี้พี่ ถ้าพี่มีซื้อใช่ไหม 30,320 พอใจไหมอ่ะพอใจงั้นนะทยอยออกก๊อฟพี่กลัวมันจะขึ้นต่ออ่ะงั้นแบ่งออกดีไหมอ่ะแบ่งราคานี้ออกไปส่วนหนึ่งขึ้นไปถึง 30,440 เนี่ยแถวเนี้ยโหมันชนแล้วมันทิ้งมันชนแล้วมันทิ้ง จะออกครึ่งหนึ่งหรือออก 80% เอาที่เลือกนะ เอาที่ชอบเลยนะ บางคนออกหมดเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปอีกเนี่ย 30,560 แถวเนี้ยก๊อฟแถวนี้พี่ออกไปครึ่งเดียวเองน้อง งั้นที่เหลือออกแถวนี้ดีไหม ดูนะ มันจะมีกรอบแบบนี้ไม่เยอะ แต่ที่ก๊อฟเขียนว่าเป้า 30,730 มันมีวิธีคิดแบบนี้ ถ้าเราวัดชุดนี้เป็น retest ถูกไหมขึ้นขึ้นพักพักขึ้นขึ้นพักพักถ้าสามารถยืนสูงกว่า 30,320 ได้ แล้วเบรก 34,440 30 นี่จะเป็นเป้าในการขึ้นไม่น่าเกินนี้ ถ้าวัดด้วยวิธีการวัดนี้นะครับ 30,730 ส่วนตัวมองไม่น่าเกินโอ้พี่ดูเดี๋ยวความสูงมันขนาดนี้แล้ว320ก็เอาให้มันผ่านเถอะเนี่ย พอขึ้นมาพี่เห็นไหมราคาที่ขึ้นมา 30,440 เป็นไส้เลยนะฟับ วิ่งล่วงเลย ถ้าชอบซื้อจะซื้อไหมล่ะ 30,170 ถ้ามองว่าแพงก็ไปนู่น 30,060 บาทหรือ 30,010 บาทเนี่ยแถวๆนี้ หรือ พี่ไม่ชอบเกิน 30,000 พี่กลัวจังเลยน้อง พี่ซื้อ 29,900 29,930 ได้ไหม ก็เอาแบบนั้นก็ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องอยากซื้ออยากขายทุกการขึ้นลง อันนี้เอาที่ชอบนะ บอกก่อนนะ เพราะจริตไม่เหมือนกัน กลับมากลุ่มร้านทอง คนที่ลงทุน 4994 ตัวเปอร์เซ็นต์ดูนะพี่ ให้ความสำคัญกับแนวต้านแรกเลย 31,411 บาทครับ ผ่านไหม ถ้าหากว่าไม่ผ่านก็เริ่มทยอยทำกำไรแล้ว ถ้าเกิดขึ้นได้ใครมีของเหลือจะทยอยออกไหม 31,535 บาท หวังว่าราคาขึ้นมาถึง 31,660 คงไม่ไล่ซื้อกันนะครับพี่ เพราะถ้าพี่ไล่ซื้อแถวนี้พี่ต้องลุ้นให้มันขึ้นไปถึง 31,800 กว่า อย่างเดียวเลยนะ บอกก่อน ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดสูงกว่า 31,411 บาท ส่วนตัวผมมองนี่เป็นเป้าในการขึ้นและไม่น่าเกินด้วย ครับอยู่ที่ค่าเงินบาทแล้วนะพี่ ถ้าบาทเริ่มแข็งเนี่ยไม่มีทางเจอนะ บอกก่อน อ่ะนี่คือ 4994 ตัวเปอร์เซ็นต์วิธีการคิดก็เป็นแบบนี้ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 31,256 บาท โซนนี้ ชอบไหม ถ้าชอบก็ซื้อ แต่ถ้ามองว่าแพงไปรับถัดไปเลยก็ได้ 31,142 บาท หรือ 31,007 บาท เอาที่ชอบ เอาที่เลือก เพราะว่าความสูงตรงนี้ก็ถือว่ามันก็สูงแล้วนะ เนี่ยพี่ดูเนี่ยนี่ความสูงรอบเดิม เส้นที่พี่เห็นที่เขาตีไว้เนี่ย มันเป็นความสูงเดิม ซึ่งเวลาที่มาถึงปุ๊บมันวิ่งลงเลย เหมือนจุดนัดพบเลย มีเท่านี้แหละ อันนี้เป็น time frame 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็น XAU Spot Gold ใน Time Frame 4 ชั่วโมง อันนี้ง่ายในการดู อย่างน้อยจะได้รู้ว่าทองเขาเคลื่อนที่ในแบบไหนกันแน่ น้องก๊อฟเนี่ยดูนะ ลาก 100 จากข้างบนนะ ฟุบฟุบเด้ง เท่าไหร่ 38.2% ตรงนี้มันต้าน ราคาที่สูงกว่า 1,867 เนี่ย ขึ้นไปไฮ 1,870 กว่าเลยเงี้ย มันเป็นราคาโซนที่มันซื้อไม่ได้นะพี่ ถ้าบนเนี้ย ถ้าอยู่ข้างล่างแบบเนี้ย ผมว่าพี่ซื้อน่าจะ save เงินพี่มากกว่า เพราะถ้าไปซื้อแถวเนี้ย โอ้ยราคาขึ้นมาขนาดนี้ขึ้นต่อแน่นอนครับ ซื้อนี่ติดเลยนะ ติดไม่ติดดูในพอร์ตตัวเองก็ได้ คือผมก็ตอบไม่ได้ไงว่า โอ้ทำไมถึงต้องมาซื้อโซนพวกนี้ เนี่ยความสูงเนี่ยเขาชนเขาทิ้งทั้งนั้นน่ะเนี่ยพี่ดูด้วยตัวพี่เองก็ได้เนี่ย แถวนี้มันเป็นจุดที่ควรปิดทำกำไรหรือสะสม sell นะครับแต่ถ้าพูดไปโดนใครเข้าผมขอโทษนะครับขอโทษออกตัวไว้ก่อนเลย แล้วเขาปรับลงมา test บริเวณ 1,813 ถึงต่ำกว่าถ้าชอบก็ซื้อแต่ว่ามันไม่มีใครรู้ไงพี่เมื่อวาน ว่ามันตกลงมันจะขึ้นได้จริงไหมพอเขาขึ้นมาบริเวณ 1,836 พี่เห็นไหมบางคนทักหาก๊อฟเลยโหอาจารย์ก๊อฟรู้ได้ไง 1,836 เจอปุ๊บมันทิ้งเลย เขาขึ้นที่ในกรอบพี่ไอ้น้องก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าวัดด้วยสมการตัวเลขอะแบบง่ายๆแบบนี้คือแบบง่ายนะดูนะเขาก็ test รับเนี่ยเมื่อคืน13 14แล้วก็วิ่งกลับขึ้นใหม่40กว่า เช้าเนี้ยอยู่ 1,831 ในตอนนี้ก๊อปมันจะขึ้นได้ไหมเรามาดูกันหลังจากนี้ กรอบมันจะขึ้นที่อยู่แบบนี้เลยพี่ถ้าเขายืนสูงกว่า 1,836 ได้ส่วนตัวก็มองขึ้นไปเลย36 38หรือ 1,841 เนี่ยถ้ายืนได้ ส่วนตัวนะ ก็มองขึ้นเลย ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้อันนี้มา สอนให้ โดยใช้สถานการณ์ปัจจุบันในการวัดกราฟคือ หลายคนบอกก๊อฟพี่ไม่ค่อยอยากรู้เลยอันเนี้ยก๊อฟสอนในห้องนักลงทุนอยู่ นะครับพี่ คือไม่ได้แต่อยากจะรู้ว่าจะขึ้นจะลงอย่างเดียวคนที่เขานั่งเรียนอยู่มีและขอให้จดตามกันแบบนี้นะ วิธีการวัดเป็น harmonic ในชุดนี้เราจะเรียกว่าการ์ดเล่วิธีการวัดคือเราก็วัดความสูงจากบริเวณ 1,878 79 เนี่ยลากลงมาเลยครับ แล้วเขาเด้งขึ้นพี่เห็นไหม 1,841 นี่คือความสูงระดับ 50% ไม่ผ่านมีการพักตัวลง ฉะนั้นการพักตัวลงของชุดนี้นะครับ จะมีกรอบถือว่าพี่ดูนะกรอบใส่กรอบไปให้ถ้าสูงกว่า 1,841 ส่วนตัวก็มองขึ้นเลยไอเนี่ยไอที่มันพักมาแล้วเนี่ยชุดเนี้ย อาจจะขึ้นไปได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเขาพัก ถือว่าพักสวยเลยนะพักเพื่อขึ้นเลยจะต้องไม่หลุดต่ำกว่าโซน 1,814 ถึง 1,809 จะต้องไม่หลุดอะ หลุดไม่ได้อะถ้าหลุดไม่ใช่ละ นะครับแต่ถ้ามากรอบเนี้ยแล้วเขาเด้งขึ้นได้นี่คือเป้าในการขึ้นครับ 1,863 ถึง 1,870 ชอบก็จดนะครับพี่ ถ้าหากว่าเป็นในการวัดชุดนี้เราจะเรียกการวัด harmonic ชุดนี้ว่า การ์ดลี่ครับหรือการ์ดเล่นะ ก๊อปแล้วไอ้ชุดนี้ล่ะน้องเนี่ยที่น้องทำเอาไว้เนี่ย ในชุดพักย่อยมันเป็นตัว M ถูกไหมของ W shape ชุดนี้ ชุดเนี้ยมันจะมีการวัดดูนะเป็นจุดต่ำลากขึ้นเห็นไหมฮะพักระดับ 78.6% แล้ววิ่งขึ้นต่อ การวิ่งขึ้นชุดนี้มันจะมีความสูงของการวัดชุดนี้100มา0วิ่งขึ้น มันจะไม่เกิน 127.2% มันประมาณ 112.8 127.2 ประมาณเนี้ย ถ้ามีการปรับตัวลงชุดนี้นะครับพี่ แบบเดียวกันเลย เขาจะต้องไม่หลุดในกรอบนี้เหมือนกัน แล้วมีการปรับตัวขึ้นชุดนี้การวัด harmonic ชุดนี้เราจะเรียกเขาว่า cipher ครับ ชุดนี้ ในวัดชุดเล็กแล้วถ้าไม่หลุดเหมือนกันโอกาสที่จะเป็น pattern ใหญ่ถึงจะมีจบวิธีการสอนในการดูรูปแบบนะครับ คราวนี้มาดูว่าแนวรับส่วนตัวที่ก๊อฟให้ไว้คือบริเวณ 1,814 ภายในวันนี้ถ้าเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้โอ้โหโคตรยากเลยพี่ 1,827 สิ่งที่ก๊อฟพูดให้พี่ฟังในตอนนี้ก็เพิ่งโพสต์ลงไปในกลุ่มเมื่อกี้ก่อนที่ก๊อฟกำลังจะอัดคลิปนะพี่ว่าพี่อย่าเพิ่งทำอะไรนะรอดูก่อนนะ แบบนี้แหละเนี่ย32ใช่ไหมมันก็วิ่งอยู่เงี้ยผ่านไหมอ่ะ 1,833 ไม่ผ่านมันก็วิ่งกลับลงมาอีกอ่ะจะอยู่ในกรอบนี้แหละพี่ จนกว่าเขาจะ test กรอบนี้หรือกรอบนี้ กรอบเหล่านี้คือถ้าหลุดไหม ถ้า in case ไม่หลุดเป็น cipher ก๊อฟถ้าหลุดอ่ะโอ้โหถ้าหลุดนะ โอกาสหลุด 1,800 มันจะสูงเลยแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดในเรื่องนี้ดูว่าหลุดกรอบนี้ก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็นช็อตๆไปสำหรับวันนี้จบแล้วครับพี่ นี่เป็นวิธีการคิดครับ ถ้าชอบก็ค่อยๆฝึกทำไปพร้อมๆกันนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆห้องนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับท่านใดดูผ่าน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมีคำถามก็ถามเข้ามานะครับถ้าไหนก๊อฟอ่านทันผมจะตอบไขข้อข้องใจให้ขอให้โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ